สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Waree and Kids นะคะ วันนี้เราสองคนกลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาในวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็ Happy Christmas สำหรับทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็การกลับมาของเราในวันนี้ก็คือวันนี้จะมาเข้าครัวทำอาหารเป็นเมนู Christmas dinner นะคะสำหรับ เมนูที่เราจะทานกันในวันนี้เย็นนี้สำหรับบ้านเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นวันคริสต์มาสนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เขาก็จะเรียกว่าเป็น Christmas dinner นะคะ ก็คือจะใช้เป็นไก่งวงหรือว่าเป็นไก่งวงอบในการทำอาหารทำ Christmas dinner นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าบ้านเราไม่ชอบทานไก่งวงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะทำเป็นไก่อบแทนนะคะ เป็นเมนูไก่อบของเมนูสูตรอาหารไทยผสมกับฝรั่งนะคะ ก็จะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มาร่วมทำอาหารด้วยกันนะคะ ยังไงก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารด้วยกันเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารด้วยกันเลยนะคะ ก็ส่วนผสมแรกที่เราจะใช้เลยก็คือ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสามเกลอนะคะสามเกลอก็จะมีรากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะโขลกเข้าด้วยกันนะคะ ก็ใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป โอเค จากนั้นก็ใช้ อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันหอยนะคะ อันนี้เราจะใช้สำหรับในการหมักไก่ก่อนนะคะ น้ำมันหอยจะใช้ทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันนะคะ ไม่ได้มาทำคลิปค่อนข้างจะนานเลย เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งๆด้วยนะคะ ก็มีไปเรียนด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โรงเรียนที่อังกฤษปิดเทอม2อาทิตย์นะคะ เป็นช่วงปิดเทอมช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสเขาก็ตื่นเต้นกันมากค่ะ แกะของขวัญกันแบบสนุกสนานมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำวิดีโอในการแกะของขวัญเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ทำอะไรยุ่งวุ่นวายมากเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะส่วนผสมที่2นะคะ ก็เป็นซอสปรุงรสนะคะ เป็นซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้ก็คือเป็นซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้จะใช้ ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะค่ะ โอเค จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมให้เข้ากัน โอเค ให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ นี่นะคะ ตามด้วยนมสดนะคะ ใส่นมสดลงไป1ถ้วยตวงนะคะ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็นมสดนี้เวลาที่เราไปอบนะคะ เราจะใช้ ขอโทษค่ะ คือส่วนผสมที่เราผสม อันนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนน้ำซอสนะคะ เป็นน้ำซอสที่เราไปใช้หมักเนื้อทีนี้เนี่ย เวลาที่ เราใส่นมเข้าไปค่อนข้างจะเยอะแบบนี้ค่ะ คือเวลาที่เราเอาไปเข้าเตาอบเนี่ย ตัวนมเนี่ยมันก็จะค่อยๆแห้งหรือว่าค่อยๆลดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำซอสที่เหลือก็ไปเป็นน้ำซอสในการราดเนื้อไก่อบของเรานั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ใส่ นมผสมเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ เนื้อไก่นะคะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อไก่เป็นเนื้ออกไก่นะคะ หั่น เป็นชิ้นไม่ต้องบางมากนะคะ เนื้ออกไก่ก็คือหั่นครึ่งนะคะ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ คือวันนี้เรามีเนื้อหมูเหลืออยู่ด้วย1ชิ้นนะคะ อันนี้คือจะเป็นเนื้อหมูส่วนสันเป็นช่วงขาหน้านะคะ จะมีมันติดอยู่นิดนึงก็คือจะใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็ ค่อยๆ หมักเข้าไปในส่วนผสมนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ปกติแล้วเราทำทานค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบแล้วก็แดดดี้ชอบมากค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราผสมเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักตัวเนื้อหมักเนื้อเอาไว้สักแป๊บนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาทำ มันฝรั่งกันค่ะ อันนี้มันฝรั่งของเราใช้ทั้งหมด4หัวนะคะ ตรงนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปอกเปลือกนะคะ ตอนนี้เราปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้นปานกลางนะคะ ก็คือ 1 ลูกหั่นประมาณ 4 ชิ้นนะคะ ก็ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เอามันฝรั่งนะคะ ไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ5ถึงประมาณ 6-7 นาทีนะคะ คือไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งเนี่ยไปเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เอาไปต้มในน้ำเดือดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ รอประมาณ 5-6 นาทีอะค่ะ ก็เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ต้มมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้มมันฝรั่งครบประมาณสัก 6-7 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรินน้ำออกให้หมดนะคะ ค่อยๆรินนะคะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างร้อนนะคะ โอเค ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่น้ำมันพืชลงไปในมันฝรั่งนะคะ ใส่ไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะก็ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเขย่าเขย่าแบบนี้ให้ตัวน้ำมันมันเคลือบมันฝรั่งให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ คือที่เราเอา ใส่น้ำมันลงไป เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปเข้าเตาอบตัวมันฝรั่งจะได้ไม่ติดกับถาดที่เราอบนั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เอามา เทใส่ถาดที่พร้อมที่จะเอาไปเข้าเตาอบเลยนะคะ โอเค ก็ได้เป็นแบบนี้พักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วตัวเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็ค่อยๆจับลงใส่ถาดเดี๋ยวเอาไปอบด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ไก่และมันฝรั่งก็พร้อมที่จะเอาไปเข้าเตาอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่อบเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ไก่อบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ที่เราเอาไปเข้าเตาอบเหมือนกันนะคะ ก็ทานกับผักต้มนะคะ ผักต้มก็ตามแต่ที่เราชอบเลยนะคะ ว่าเป็นผักอะไรแต่ว่าถ้าเป็นแบบ traditional Christmas dinner ก็จะต้องมีผักที่เป็นเขาเรียกว่า Brussels sprout หรือว่า กระหล่ำดาวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็ ผักไก่1ชิ้นนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งนะคะ โอเค จากนั้นก็ตามด้วยผักนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยพอเราได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าเรามีน้ำซอสของเราเหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ราดไปด้วย น้ำซอสของเรานะคะ น้ำซอสก็คือมันเป็นน้ำตัวน้ำที่เราใช้หมักเนื้อนั่นเองนะคะ ก็ราดลงไปที่ ไก่เลยนะคะ แล้วก็ราดลงไปที่ผักด้วยนิดนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนที่นี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Christmas dinner ของบ้านเราในวันนี้นะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ มีขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับเมนูนี้นะคะยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย